จังหวัดลพบุรีนะครับ ประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ครั้งที่ 8/2568 ครับ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 25 สิงหาคม 2568 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน จังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 8/2568 ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยพิธีก่อนการประชุมจัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระ และพิธีมอบเกียรติบัตรโครงการขับเคลื่อนการพัฒนา การจัดการศึกษาประถมวัย ในระดับพื้นที่จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3 รางวัล โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณของสำนักงานพัฒนาชุมชน การประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3 รางวัล ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อพัฒนาสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ ระดับจังหวัดลพบุรีประจำปี 2568 จำนวน 1 รางวัล พิธีมอบเกียรติบัตรของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี บุคคลต้นแบบทำความดีเพื่อแผ่นดิน วุฒิสภา จำนวน 5 รางวัล เชิดชูเกียรติสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2568 จำนวน 1 รางวัล หลังจากนั้นเป็นการประชุมเรื่องประธานแจ้งที่ประชุมเพื่อทราบ ข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้ง นายฮิรันชัยกัญญา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดลพบุรี ตำแหน่งเดิมผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดบุรีรัมย์ โดยที่ประชุมได้มีการรายงานผลการดำเนินงาน และติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ ภารกิจด้านสังคม ภารกิจด้านความมั่นคง ภารกิจด้านเศรษฐกิจ และภารกิจขององค์กรอิสระครับ
จะไปโดนย้ายในระหว่าง เดิมจะไปเองเลยได้ดูแล้ว ผมคงต้อง